ไปทานอาหารฝีมือเชฟที่จิ๋วที่สุดในโลกกันค่ะ กับที่นี่เลย Le Petit Chef เขาจะมาในรูปแบบอาหารสี่สัญชาติ
เมื่อมาถึงเขาจะเสิร์ฟเป็น welcome drink และคานาเป้ขนมชิ้นเล็กสี่คำให้รองท้องก่อนเข้าคอร์สจริงค่ะ เมื่อถึงรอบเวลาเขาก็จะพาย้ายมาห้องอาหาร วันนี้เราจะทานกันทั้งหมด ห้า คอร์สจานแรก appetizer เป็นเนื้อปูมาพร้อมสตรอเบอรี่และแอปเปิลเจลส่วนค็อกเทลเราสั่งมาเพิ่มกันคนละแก้ว คือชอบ presentation ของที่นี่มาก และแล้วก็ถึงเวลาเปิดตัวเชฟตัวจิ๋วแสงสีบนโต๊ะคือ creative สุดๆ
เชฟคนแรกเสิร์ฟเป็น Spanish Starter กว่าเชฟของเราจะได้วัตถุดิบมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เมนูนี้เป็น toast sourdough มาพร้อม burrata และ crispy Iberico ham ราดด้วยซอสเพสโต้ค่ะ
มีการเต้นรำแบบ Spanish dance ให้เราได้ดูด้วยค่ะ ไปต่อกับเชฟคนที่ สอง
คนนี้มาพร้อมกับ Italian Pasta
ได้ออกมาเป็นเมนูลาวิโอลี่และทัฟเฟิลตัวซอสของเขาอร่อยมาก สามารถเพิ่มชีสได้ด้วยค่ะ เป็นจานที่นีน่าชอบที่สุดของวันนี้เลย แล้วเราก็โยกย้ายไปต่อที่อาหารฝรั่งเศส
เชฟจิ๋วของเราเปิดโรงงานทำสเต็กให้ดูกันตรงหน้า
เชฟแต่ละคนเขาจะมีความขี้เล่นซุกซนอยู่
ดูได้เพลินๆมากค่ะ จานนี้วากิว marble tree beef tenderloin on top ด้วยฟัวกราและเมนูสุดท้ายขนมหวานกับเชฟชาวญี่ปุ่น
เชฟคือตลกมาก
เขาจะแกล้งกันไปมาสี่คน
น่ารักดีค่ะ
เมนูนี้เสิร์ฟมาในรูปแบบโดม white chocolate
ข้างในเป็นมองบลัง sponge cake
ราดด้วย mango sauce
ทานพร้อมกับชาร้อน
ถ้าตามปกติก็จะจบคอร์สที่ตรงนี้
แต่วันนี้เรามาฉลองวันเกิดให้พี่พีคค่ะ
ทางร้านจะมีเซอร์ไพรส์ happy birthday ให้ด้วย
จะได้เป็น complimentary cake ฟรีอีกหนึ่งอย่าง
ใครที่อยากได้ experience การทานอาหารแบบใหม่ แนะนำว่าต้องไปลองสักครั้งค่ะ